สวัสดีค่ะหนึ่งมื้อต่อวันของแก้ววันนี้นะคะ แก้วก็ทานขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะคะ ลูกชิ้นปลาแล้วก็มีไข่ต้มนะคะ อ่าอันนี้เป็นคุณน้าของแก้วเองค่ะ เป็นคนทำนะคะ น้องสาวของคุณแม่ค่ะ ทำมาให้ก็วันนี้ คุณน้าก็ได้ทำบุญร่วมกันกับแก้วนะคะ บุญตรงนี้เนี่ยก็ได้คุณน้าไปด้วยนะคะ ในระหว่างที่ดูแก้วทานนะคะ แก้วก็จะ มาเล่า เรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ เป็น เรื่องที่มี พระท่านหนึ่งเนี่ยท่านมา private กับแก้วนะคะ ซึ่ง ท่านเนี่ย ทราบ ภารกิจของตัวเองแล้วว่าที่ท่านบวชเป็นพระเนี่ย พระนี่คือมีหน้าที่ที่จะต้องส่งระบบวิญญาณใช่ไหมคะ ระบบวิญญาณเนี่ยก็คือระบบชั้นบาปที่เรียกว่าผีนะคะ ก็เป็นผู้ที่จะต้องนำพาระบบชั้นวิญญาณเนี่ยเข้าสู่ นินิรันดร์ก็คือเข้าสู่นิพพานการหลุดพ้นเนี่ยให้ได้นะคะ นี่คือหน้าที่ของ อ่าพระที่เป็นนักบวชผู้ที่เป็นพัฒนาศาสนาโดยตรงนะคะ นี่คือหน้าที่ ก็คือ เอ่อ ท่านที่มา private เนี่ยเมื่อทราบหน้าที่ตัวเองแล้วเนี่ย ก็เลยอยากจะรู้ว่า ผีเนี่ย แบ่งออกเป็นยังไงบ้าง แล้วทำไมถึงต้องเป็นผี แล้ว ตอนนี้ท่านทราบแล้วว่าจริงๆแล้วนะผู้ที่ยังบวชอยู่นะคะ ยังไงอะเสียชีวิตไปก็ต้องกลายเป็น กลายมาเป็นผีแน่นอนค่ะ เพราะว่ายังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ ผู้ที่หลุดพ้นได้เนี่ยก็คือผู้ที่เข้าใจในสภาวะเหมือนแก้วแล้วทั้งหมด คือตอนนี้ที่แก้วกำลังจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันคือ สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ในตัวของคุณเอง ว่าใครที่อยู่ในวาระไหน สภาวะไหนจะต้องไปเป็นแบบไหน ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วแก้วก็ไม่ได้บอกนะคะว่าอะไรมันผิดมันถูกก็ตาม แต่เพียงแต่ว่าถ้าในเมื่อคุณต้องอยู่ในสภาวะนั้นๆแล้วเนี่ย คุณก็จะต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่คุณจะต้องเจอให้ได้ และคุณก็ต้องรู้ว่าเมื่อคุณเป็นอยู่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ภาพจำของคุณ ความจำของคุณ คุณจะต้องใส่มันลงไปใน memory แล้วหลังจากที่คุณเสียชีวิต เมื่อคุณไปเป็นผีเนี่ย คุณจะต้องทำยังไงนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แก้วกำลังจะมาบอกเนาะ แล้วก็ ผีเนี่ย มัน จะแยกนิกายออกมาจาก ความเป็นบุญบาป เมื่อไหร่ที่คุณยังอยู่ในสภาวะ ของคำว่าบุญบาป คุณก็ยังอยู่ใน มิติของชั้นวิญญาณ เมื่อคุณสิ้นชีวิตไปอย่างน้อยคุณก็ต้องเป็นผีแน่นอน แต่ผีเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ผีนี่จริงๆก็คือเหมือนกับนิสัยของคนนี่แหละค่ะ ก็มันก็คือคนที่เสียชีวิตไปถูกไหมคะ แล้วก็ไปเป็นผี มันก็ต้องมีดีและก็ไม่ดี และทีนี้เนี่ย ถ้าในความเป็นมนุษย์ การกระทำที่เราทำดีทุกอย่างเนี่ยมันดีใช่ไหมคะ สังคมอาจจะมองว่าดี แต่ถ้าในระบบของวิญญาณ เมื่อคุณเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย วิญญาณที่ ทำไม่ดี มีแรงอาฆาตหรืออะไรอย่างเงี้ย จะมีผลดีเมื่อคุณอยู่ในมิติความเป็นผี เมื่อคุณเป็นผีอ่ะ อืม ก็คือความเก่าของคุณ ความที่คุณเป็นมนุษย์ ถ้าเกิดว่าตอนคุณเป็นมนุษย์ คุณเป็นคนดี คุณมีบุญ คุณสร้างบารมีมาก แต่ถ้าคุณยังสร้างบารมีได้ไม่หลุดพ้นเข้านิรันดร์หรือว่าเป็นนิพพานมันก็ยังวนลูป และถ้าเกิดว่าคุณเป็นผีที่ สร้างบุญมาก มาก่อนในตอนที่เป็นคนเนี่ยค่ะ ตอนที่อยู่ในสภาวะของความเป็นผีเนี่ยคุณจะลำบาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่บาปเยอะ นิสัยไม่ดีเลย เมื่อคุณไปเป็นผีเนี่ย คุณจะ สามารถอยู่ได้ด้วยความสบาย เพราะว่าผีที่ เป็นตัวบาปเนี่ยค่ะ อยู่ใน นิกายแยกแยกบาปมาเนี่ย เมื่อไปเป็นผีอย่างนั้น จะมีอิทธิฤทธิ์มาก สามารถที่จะไปเกาะกิน ผู้ที่สร้างบุญในความเป็นมนุษย์ ไปสร้าง สามารถไปเกาะคนที่มีบุญได้ เพราะมีอิทธิฤทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ สามารถคอยไปปกปักคุ้มครองหรือไปทำอะไรก็ได้ เพื่อแลกกับบารมีของมนุษย์คนนั้นที่ทำ แต่ถ้ามนุษย์คนนั้นที่ทำเนี่ยไม่สามารถที่จะปลดล็อกแล้วก็ส่งคุณวิญญาณคุณได้เนี่ย ต่อไปมันก็จะกลายเป็น ชั้นบุญบาปกันต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ ก็คือการเชื่อมต่อของระบบวิญญาณที่ทำให้มนุษย์ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดเกิดซ้ำๆซากๆมีชาติหน้าชาติก่อนชาติไหน ก็คืออย่างนี้นี่เองนะคะ แล้วทีเนี้ยมันจะแยกนิกายออกมายังไง การแยกนิกายของบุญบาปเนี่ย มันแยกด้วยคลื่นพลังงานค่ะ คลื่นพลังงานความถี่ ต่ำและก็คลื่นพลังงานความถี่สูง คำว่าคลื่นพลังงานความถี่ต่ำสูงเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าพลังงานบวกหรือพลังงานลบแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าพลังงานบวก กับพลังงานลบนี่คือความคิด ความคิดที่ดีคือพลังงานบวก ความคิดที่ไม่ดีคือพลังงานลบ เรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่เป็นอารมณ์ที่ใช้เกี่ยวกับอารมณ์ในความเป็นมนุษย์ เรียกว่าพลังงานลบโดยทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ความโปร่งใส ความเข้าใจในทุกๆสภาวะ นั่นคือพลังงานบวกค่ะ แต่ถ้าเป็นคลื่นพลังงานถี่สูง นั่นหมายถึงแรงปรารถนาค่ะ แรงปรารถนาเนี่ย มันก็คล้ายๆกับ อารมณ์ที่ คุณอยากจะได้ความต้องการ นี่แหละค่ะ คือคลื่นพลังงานความถี่สูง มันก็คือเหมือนกับแรง แรงส่งอะค่ะ ของคลื่นพลังงานความถี่ตรงนั้นเนี่ย เมื่อมันสูงปุ๊บ แรงปรารถนาก็คือความอยากความต้องการของคุณ มันรุนแรงค่ะ สมมติว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงานลบแต่คลื่นพลังงานความถี่สูง นั่นหมายถึงว่าเวลาที่คุณ เป็นคนที่นิสัยไม่ดีแล้วคุณสาปแช่งใคร เนี่ยค่ะ มันทำให้คนคนนั้นน่ะสามารถเกิดวิบัติกับตัวเองได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณตอนนั้นคุณมีคลื่นพลังงานความถี่สูงด้วย แรงความคิดที่มีพลังงานลบ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ มีคลื่นพลังงานความถี่ต่ำ ก็คือคุณที่เป็นคนที่ เหมือนกับแรงปรารถนาไม่สูง ความสาปแช่งการหยาบอะไรไม่ได้สูง มันก็เลยแยกนิกายออกมาเป็นชั้นบุญบาปของผี เมื่อเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณเคยมีแรงปรารถนาที่สูง คลื่นความถี่สูง ความสาปแช่งของคุณสูงเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเป็นผีที่มีอิทธิฤทธิ์ แล้วก็สามารถไป เกาะกินมนุษย์คนที่ทำบุญอยู่ได้ แต่ ไม่สามารถไป อยู่เป็นเจ้าที่เจ้าทางชั้นสูงได้นะคะ เพราะว่า อ่า เป็นชั้นสูงเนี่ยจะเป็นของผู้ที่ สายบุญค่ะ เป็นผีสายบุญแบบนั้นนะคะ แต่ว่าผีสายบุญเนี่ยต้อง ทำกับตัวเองนะคะ ไม่สามารถที่จะไปเกาะกิน ไม่สามารถที่จะไปขี้โกงเอาบุญของมนุษย์เนี่ยมาได้ ก็เลยแยกนิกายออกมาแบบนี้นะคะ เป็นสองแบบ ก็คุณก็เตรียมใจไว้เลยค่ะ ดูตัวเองไว้เลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนนิสัยยังไงแบบไหนเนี่ย ตายไปคุณจะเป็นยังไง แล้วก็ เมื่อ คุณไปอยู่แบบนั้นเนี่ย วิธีที่คุณจะต้องทำจริงๆแล้วเมื่อคุณเป็น
ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ได้ทราบกันนะคะว่าทำไม ผีที่ ที่คุณแบบเจอเจอจะคือเป็นผีแบบคือผีอะค่ะ แต่ว่าจะไม่ค่อยเจอ เอ่อชั้นเทวดาหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางแบบจริงๆเนี่ยค่ะ ก็เพราะเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเอ่อระบบวิญญาณระบบผีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นระบบเจ้าที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่ปรากฏตัว เพราะว่าเขาจะไม่มามาโกงกิน เขาจะไม่ไม่มีหน้าเขาไม่สามารถที่จะ มีอิทธิฤทธิ์ที่จะมาโกงกินมนุษย์นะคะ มาโกงกินบุญ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเปิดทางที่จะทำบุญให้ให้พวกเขาแล้วเนี่ย พวกเขาสามารถคุ้มครองคุณได้ค่ะ แต่ว่าคุณเนี่ยก็ต้อง ทำยังไงก็ได้ให้พวกเขาหลุดพ้น แล้วก็ตัวคุณต้องหลุดพ้นด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้การส่งพี่สัตว์เข้านิพพานของแก้วนะคะ ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยดีค่ะ วันนี้แก้วมีพลังงานที่มัน ดูรุนแรงนะคะ ก็เลยมีเสียงดังๆไปหน่อย เสียงดัง แล้วก็ มี แรงกระแทกที่รุนแรงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แก้วไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ